เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับฉากนี้ จะพาพี่น้องมาพบเหตุการณ์ที่เมืองบาดาล ขอเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินฉากนี้ พบกับเพลงร้านอาเพลงมนต์เสกเพลงน้องนโมและเพลงสไตล์เกาหลี
พระผู้เป็นหลัก นาคราช เรามีอำนาจเป็นผู้นำ ปกครองตำแหน่งเจ้าแห่งสายน้ำประทับอยู่ยังธรรมสถาน
บุตรของนาคาชื่อว่านาคิน เราอยู่ในถิ่นท้องที่ รวมพวกพ้อง ทั้งน้องพี่ หัวใจเราดีทุกด้าน
นาที ลึกล้ำทำธารา ของเหล่าพญา นาคใหญ่ เรา ทะลุ ดูร้ายไม่ว่าใครใคร ก้าวผ่านสงกรานต์ปีใด เราก็ไม่เคยดำเพราะเราอยู่ ในถ้ำบาดาล
ท่านพ่อด้วยพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถอะลูก
พระคมพระเสด็จพ่อ
เอาหนูลองมาโนไลน์กันก่อนนี่ครับ
ขอบคุณรางวัล on air นะครับ ออนไลน์
ออนไลน์
ขอบคุณนะครับ รางวัลนะครับพี่น้องไม่ได้มาชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะครับ
ขอโทษนะติดไมค์ไว้
ก็ยังมีรางวัล
กลับมาแล้ว
โอนมาให้กับศิลปินในทีมงานของเรานะครับ
ครับ
ด้านหน้าเวทีใครจะมีก็ลองเรียกได้นะครับ หรือว่าลองเรียกแล้วไม่ให้ก็ได้ ขอบคุณนะครับไว้ให้ทนหลัง ลองเรียกให้รู้ไว้ก่อน
ขอเวลาสักครู่นะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอเวลานิดนึงนะครับ เด็กครับเมืองนี้เป็นเมืองบาดาลนะครับ ทั้งสามนี้ชอบอยู่ในน้ำชอบลงอ่าง อากาศมันร้อนเย็น
เสด็จพ่อหรือเปล่า ขอบคุณนะครับ ท่านพ่อพระเจ้าค่ะ วันนี้เนี่ยนะ เป็นหน้าที่ของลูกที่จะต้องเฝ้าปากป่องช่องบาดาลนะท่านพ่อ
ถ้าเช่นนั้น เจ้าจงจำเอาไว้นะลูกนะ ว่าการทำหน้าที่เฝ้าปากของช่องบาดาลแต่ละครั้ง ต้องทำให้ดีที่สุดเข้าใจหรือเปล่าลูก
เข้าใจพระเจ้าค่ะ
ฮัดผิดไหมเสด็จพ่อ
ไม่เอาลูก
เสด็จพ่อไม่ต้องห่วงพระเจ้าค่ะลูกตั้งใจทำหน้าที่มาดีโดยตลอด ห่วงท่านพี่ดีกว่าพระเจ้าค่ะในเวลาเวรยามของตัวเองชอบไปทำอย่างอื่นเสียมากกว่าพระเจ้าค่ะ
ท่านพ่อถ้าลูกผิดพลาดด้วยประการใดต้องขออภัยด้วยนะพระเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรลูกพ่อ แต่จำเอาไว้นะว่าเจ้าทั้งสองนั้นเป็นพี่น้องกันต้องรักใคร่และสามัคคีกันเอาเข้าไว้ ตอนนี้ได้เวลาแล้วที่พ่อ จะต้องไปบำเพ็ญศีลภาวนาตามที่พ่อนั้นทำเป็นประจำทุกวัน เจ้าทั้งสองจงแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ และค่อยกลับมาพบกันเมื่อถึงเวลานั้นลูก
เออ เอยน้อมคำนับเอยรับบัญชา ตามคำสั่งพระบิดา ไม่ช้าที
เชิญท่านพี่ เป็นคำสั่งก็ ต้องทำ ตามหน้าที่ ไม่อยู่ช้าข้าบ่งชี้ รีบเดินทาง
และแล้วราชบุตรทั้งสองก็แยกย้ายกันทำตามหน้าที่